<laughs> มาแอบส่องนะครับแอบส่องน้อยเด้อ <laughs> แล้วครับนี่ หลายพุ่นจุดแข่งเรืออะไร โอเคครับผม <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ตีหนองเลงทรายครับ จุดที่ผมอยู่นี่ก็เป็นนั่น เกาะกลางน้ำรูปหัวใจครับวันนี้กิจกรรมของอำเภอแม่ใจ ของเขาก็มีกิจกรรมจิตอาสา ปรับภูมิทัศน์นะฮะเกาะกลางน้ำรูปหัวใจเพื่อเตรียม งานในวันพุธนี้นะฮะวันพุธนะฮะนี่
แล้ว
สุดยอดนะครับเนาะ อำเภอแม่ใจเขารวมไม้รวมมือกันครับ วันพุธนี้เขาจะมี กิจกรรมการเคลื่อนย้าย องค์พระพุทธรูปจำลองนะฮะปาง พระเจ้าทองทิพย์ปางนาคปรกที่ออกแบบโดยอาจารย์เจริญมาบุตรนะฮะ จะได้ อัญเชิญนะองค์พระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ที่แท่นนะฮะแท่นประดิษฐานที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนี่นะฮะ <laughs> ตอนนี้ทางอำเภอก็ระดมจิตอาสามาปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ก่อนปรับภูมิทัศน์นะฮะ ตะกี้นี่ผมก็เก็บ บรรยากาศภาพนิ่งไปได้รอบหนึ่งแล้วฮะ ก็กิจกรรมใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันพุธนี่เดี๋ยวเขาจะมาติดตามดูก่อนครับว่า องค์พระพุทธรูปพระเจ้าทองทิพย์นาคปกที่จะมาประดิษฐานอยู่ตัดนี้นี่จะงามขนาดไหนนะฮะถ้า จะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะ ตอนนี้เรามาดูการเตรียมงานก่อนนะฮะนี่ฮะดอกไม้ ดอกทองอุไรที่ปลูกไว้กับใหญ่ดอกเหลืองงามครับ นี่ฮะแล้วก็มี โซลาร์เซลล์ไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ส่องสว่าง ติดตั้งนะฮะก็มีผู้ ร่วม เป็นเจ้าภาพในการติดตั้งไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หลายเจ้าอยู่นะฮะสวัสดีครับท่านรองครับ <laughs> นี่ครับก็ ถือว่าภารกิจก็ใกล้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอามาเก็บบรรยากาศเห็นน้อยอัปเดต เดี๋ยววันพุธเขาจะมาติดตามกันครับว่าอัน กิจกรรมจะมีอะไรอย่างพ้องนะฮะตอนนี้ท่านนายอำเภอ ท่านนายพิรัตน์จันทิมาก็ได้ เตรียม งานก่อนนะฮะ นัดแนะ กับคณะสงฆ์อย่างให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนกำหนดการนี่ผมก็ยังบ่แน่ใจว่าจะมีอะไรอย่างเปลี่ยนแปลงจะได้พ่องนะฮะที่ฮู้กำหนดการคร่าวๆวันพุธนี่ รู้สึกว่า จะเริ่มตั้งแต่ 9:39 นะฮะ 9:39 นาทีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีการไปอันบอกกล่าวนะฮะบอกกล่าว องค์พระเจ้าทองทิพย์ องค์จริงนะฮะที่วัดศรีสุพรรณ เพื่อจะได้ ขออนุญาต เอา องค์จำลองของท่านมาประดิษฐานไว้ตัดนี้นะฮะ ต้องมีการบอกกล่าวกันก่อนที่วัดศรีสุพรรณนะเพราะว่าพระเจ้าทองทิพย์องค์แต่นี่จะอยู่ที่วัดศรีสุพรรณเขา ส่วนช่วงบ่ายก็จะได้ เคลื่อนย้ายจากอัน หอศิลป์ของอาจารย์เจริญมาบุตรมาประดิษฐานแล้วก็ทำพิธีตัดนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนการฉลองสมโภช ก็คงจะเป็นสิ้นปีครับสวดมนต์ข้ามปีก็จะมีการสมโภชทำกรรมนะ ตอนนี้ครับการเตรียมงาน เดี๋ยวรอนายอำเภอ เป็นปรึกษาหารือกันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ข้อมูลเป็นสักหน่อยครับ อัปเดตให้พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเราได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นกันนะฮะ เราจะได้รู้ได้หันไปพร้อมๆกันนะฮะ ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับสะดวกหรือยังครับผม เอาละครับ นี่ครับเฮาปะท่านนายอำเภอแล้วเดี๋ยวเฮามาขอข้อมูลจากท่านนายอำเภอครับว่า วันนี้เฮามีกิจกรรมอย่างแล้วก็วันพรุ่งนี้เฮาจะมีกิจกรรมอย่างสำคัญจะได้กับอำเภอแม่ใจของเฮาครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ กราบสวัสดีครับเอาตอนไหนเอาจริงเนาะ
ครับผมครับ
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนแม่ใจคนจังหวัดพะเยาและอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับวันนี้ตีตะกี้จีโฟกของป้าท่านไปดูแล้วนะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเจ้า สมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรหรือเสด็จพ่อรอเก้าของเขานั่นเองคือวันพรุ่งนี้วันที่5 ธันวาคมก็คือ เป็นวันป่อแห่งชาตินะครับก็วันนี้เขาก็มาทำกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ สวนสาธารณะเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหรือว่าพุทธอุทยานจังหวัดพะเยาของเขานั่นเองนะครับ
ครับ
ก็วันนี้จะมีการจิตอาสาปรับปรุงอย่างที่หันเห็นเบื้องหลังนี่คือแท่นนะครับประดิษฐาน พระเจ้าทองทิพย์นาคปกพระประธานประจำสวนสาธารณะนะครับแล้วก็วันพุธเนี่ยใจเจ้าเลยเขาจะมีทำบุญตักบาตรและถวายพานพุ่มนะครับเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถึงเสด็จพ่อรเก้าของเขาเนื่องในวันที่5วันป่อเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นประมาณ 10 โมง 39 นาทีนะครับเอา 9 โมง 39ก่อนจะไปที่วัดศรีสุพรรณนะครับเพื่อไป ถวายองค์การหรือบวงสรวงพระเจ้าทองทิพย์องค์จริงเพื่อของคณะสงฆ์เนาะเพื่อขออนุญาตพระองค์ท่านเพื่อ อัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์นาคปกนะครับที่เขาได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันสร้างที่หอศิลป์เนี่ย มาอัญเชิญนะครับมาประดิษฐานณที่แห่งนี้หลังจากนั้นประมาณ 10 โมง 39 นาทีก็จะเป็นพิธีอัญเชิญจากหอศิลป์ที่เปิ่นปั้นเปิ่นอะไรอย่างเรียบร้อยเม็ดเครื่องสักการะอย่างมีหมดนะครับเคลื่อน ขบวนมานะครับแล้วบ่ายโมงพุทธศาสนิกชนจะพร้อมที่นี่วันพุธนี้พิธีจะเริ่มประมาณบ่ายโมง 9 นาที นะครับโดยเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลทุกตำบลเจ้าคณะจังหวัดคือพระสงฆ์องค์เจ้าพระสังฆาธิการทุกวัด400กว่าวัดมานี่หมดเลยนะครับขอเฮากะกันไว้ว่าประมาณ340 100ลูกนะครับส่วนของฆราวาสเนี่ยได้รับเกียรติจากท่านนายกอัคราพรหมเผ่านะครับท่านรัฐมนตรีธรรมนัสท่านติดภารกิจก็เลยมอบหมายให้ท่านนายกอัคราพรหมเผ่ามาเป็นประธานอัญเชิญเพื่อประดิษฐานตรงนี้นะครับแล้วก็จะหัวหน้าส่วนนะครับ นายอำเภอหัวหน้าส่วนอำเภอกำนันปหลวงบ้านนายกท้องถิ่นพุทธศาสนิกชนที่เคารพนับถือนะครับที่สถาพระเจ้าทองทิพย์นาคปกนะครับจะมารวมตัวกันที่นี่แล้วก็ดำเนินการนะครับจะมีช่างฟ้อนจากโรงเรียนแม่จาวิทยาคมมาตัว
อืม
จากหมู่ตำบลปะแฝกมาตัวนะครับเพื่อก็จะอัญเชิญมาเป็นขบวนก็จะอัญเชิญประดิษฐานพร้อมเครื่องสักการะอย่างที่ท่านเห็นนะครับเครื่องสักการะที่ออกข่าวเนาะอาจารย์เจริญก็จะมี อย่างก็ครับ บัว
อืม
ดอกบัวแหมอันหนึ่งก็คือ อย่างก็ครับ เป็นทรงพุ่ม อย่างของพะเยาเขาอ่ะ นะครับ
ครับ
เปิ่นห้องว่าพุ่มมาอย่างก็ต้องไปอ่านนะครับผมก็หลายอย่าง
อ่าเดี๋ยว ครับ
นะครับและ ตีม้าของวันพุธนี่ก็คือว่าองค์หน้าตักคือ 33.3
ครับ
นะครับ 33.3 มาจาก หลัก 3 อย่าง
ครับ
หลักแรกคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเนาะ
ครับ
3ตัวแรก
อืม
3ที่2คือ ไตรลักษณ์ นะครับศีลสมาธิปัญญาอันนี้คือการปฏิบัติ
อืม ครับ
นะครับแห่งมันนี่คือไตรสิกขา
อืม
ทุก อนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับอันนี้ก็คือเรียนรู้
อืม ครับ
อันนี้คือที่มาของ 333นะครับอยากรู้รายละเอียดมาร่วมงานกันวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงนะครับเขาก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับ
อืม
ทุกท่านทุกคนนะครับที่มีความศรัทธาบอกว่าอยู่ในอำเภอแม่ใจก็ดีอำเภอใกล้เคียงก็ดีเขามาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์นะครับวันแล้วจะมีการสมโภชแหมวันที่29 30 31 ธันวาคมนะครับ
ครับ
อันนั้นก็รัฐมนตรีธรรมนัสจะมาเป็นประธานในฝ่ายฆราวาสส่วนคณะสงฆ์ก็จะเป็นเจ้าคณะจังหวัดพร้อมเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอนะครับขอเชิญชวนนะครับโดยเฉพาะอำเภอแม่ใจเฮามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์กันพุทธอุทยานดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาพุทธานุภาพจะเกิดขึ้นที่แผ่นดินแม่ใจครับเชิญชวนทุกท่านครับ
ครับผมขอบคุณท่านนายอำเภอครับผม นี่ฮะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคนไหนมาร่วมกิจกรรมได้ก็เชิญนะครับที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะแต่ถ้าไข่มาบ่ได้บ่สะดวกก็ติดตามในช่อง G-Folk Sport ของเขาเดี๋ยวผมจะป้าแอลตัวนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยววันพุธเข้ามาดูกิจกรรมกันครับว่าจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นตี อำเภอแม่ใจของเขานะหนองเล็งทรายเกาะกลางน้ำรูปหัวใจพ่องนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ